สวัสดีค่ะทุกคนชื่อไซค่ะ เป็นนักศึกษาได้ฝึกงานที่ไทยพีบีเอสค่ะ พูดภาษาไทยได้แล้วก็ วันนี้อยากพาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันที่กรุงเทพค่ะ เพราะว่าเป็นวันหยุดของไซค่ะ โอเค เริ่มต้นกับวัดมังกรค่ะเชิญค่ะ
วันนี้ไซมากับเรว่าค่ะ เป็นนักศึกษาฝึกงานที่ Thai PBS World ค่ะ จะช่วยไซไทยเพราะว่าเป็นวิดีโอครั้งแรกของไซค่ะ เริ่มต้นกับวัดมังกรที่อยู่เยาวราชค่ะ เป็นวัดที่มีการผสมผสานวัฒนธรรมจีนไปในวัฒนธรรมไทยค่ะ
อยู่ในวัดมันว่าหมายถึงว่า <laughs> ต้องผูเสียงเบาๆค่ะ เพราะว่าไม่อยากรบกวนคนอื่นที่จะทำบุญแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจที่วัดค่ะคือ ทุกอย่างจะเป็นสีแดงค่ะ โอเคค่ะว่าไปทำบุญด้วยกันนะ อันนี้ของสายแล้วก็ อันนี้เป็นของแปลว่าค่ะที่มาถ่ายด้วยกันค่ะ
วัดเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นค่ะ อยู่ใกล้สถานี เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรค่ะ ก่อนหน้านี้ชื่อวัดมังกรคือวัดเล่งเน่ยี่ค่ะ ชื่อวัดมังกรมาจากรัชกาลที่หกค่ะ และผู้คนได้สร้างวัดในช่วงต้นทศวรรษที่หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบค่ะ ไปวัดเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปไปเที่ยวที่เยาวราชกันค่ะ แต่ที่นี้ตอนเย็นน่าสนใจมากกว่าค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่เยาวราชค่ะถนนที่มีชื่อดังที่สุดในกรุงเทพค่ะ เป็นที่ที่มีของกินและของขายมากค่ะ นักท่องเที่ยวชอบไปเดินเล่นที่นี่ค่ะ ดังนั้นพาทุกคนมาดูค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือเยาวราชมีรูปมังกรที่แสดงถึงวัฒนธรรมจีนค่ะ และถนนนี้ได้สร้างขึ้นตอนรัชกาลที่ห้าค่ะ
ตอนนี้ใส่มาหนังกินค่ะ เพราะว่าอันนี้ ที่นี่เขาเงียบๆค่ะ โอเคเลือกวันนี้เลือกกินโจหมูค่ะใส่ไข่แล้วก็แปลว่าเลือกกินผัดไทยผัดไทยอะไร หมูกุ้งหมูหมูโอเคผัดหมูแล้วก็แล้วก็มี ขนมที่จะลงชิม หลังจาก กินเสร็จค่ะ โอเค ลองดูค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็จบค่ะ ต่อไปใส่เลยแปลว่าจะไปเดินเล่นเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ดูคลิปวิดีโอค่ะ และขอโทษถ้าพูดไม่ชัดค่ะ สวัสดีค่ะ